สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ การนอยนะคะนอยขี้งอนอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเรามีสติไวเนี่ย เราจะเท่าทันอารมณ์ที่แบบตอนแรกๆมันจะเริ่มแบบตุยๆก่อนนะคะ พี่มินจะใช้คำว่าตุยๆไม่รู้มีใครเข้าใจบ้างหรือเปล่าแบบมันเหมือนกับ แบบตังหงิดตังหงิดอะไรอย่างเงี้ยนิดๆนึงๆอึมครึมละนะคะเริ่มอึมครึมบรรยากาศเริ่มมาคุละอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดใครเขาอยู่ใกล้เราเขามีความสนิทสนมกับเราเขาจะจับกระแสได้แล้วเฮ้ยมันเริ่มแล้วอะไรเงี้ยเริ่มงอนเริ่มหน่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยโอเคละเรามันเป็นปฏิกิริยาถ้าเกิดเราเป็นคนนิสัยอย่างนี้มันจะเคยชินเนาะมันจะเคยชินแล้วมันจะเร็วอะนะคะมันจะเร็วเฮ้ยอะไรนิดนึงพูดผิดหูหรือว่า แบบพูดไปแล้วไม่มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็หน่อยละนะงอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะก็เนี่ยถ้าเกิดเราปฏิกิริยามันออกไปทั้งหมดแล้วงอนไปแล้วชักสีหน้าไปแล้วนะคะ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยพูดประชดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะสมมตินะเป็นอย่างเงี้ยนะคะมันถ้ามันจบไปแล้วเราก็พลาดหนอ พลาดงอนหนองอนหนอถึงแม้ว่าอาการนั้นมันจะจบไปแล้วไอ้ที่เรารู้อยู่ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เรางอนว่ะนะตรงเนี้ยอันนั้นมันคือความจำได้ว่าเมื่อกี้มันงอนอยู่แต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ามันงอนอยู่ก็เพราะว่าเรารู้สึกไปตามการทรงจำของจิตที่มันจำการงอนได้เนี่ยมันจะมีอุปทานแล้วมันก็เกิดใหม่นะคะเกิดใหม่เป็นการงอนเดิมดับไปแล้วงอนที่เกิดใหม่เกิดเพราะมีอุปทานที่มันจำได้นะคะที่มันสัญญานะคะ นั่นแหละอ่ะไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งยากกับมันก็ได้ว่ามันเฮ้ยมันสัญญามันอุปทานมันอะไรไม่ต้องไปรู้มันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งที่เราแบบปฏิบัติมา สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้ละเอียดขึ้นรู้ละเอียดแล้วเราจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะจะละเอียดในการที่จะใส่ชื่อมันหรือเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไอตอนช่วงแรกเนี่ยไม่ต้องไปนั่งจำหรอกนะคะว่าสัญญาอุปทานอะไรต่างๆนานาช่วงแรกๆพี่มินก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะหัวสมองแบบไม่ไหวเหมือนกันเราก็แค่รู้ในความรู้สึกแค่นั้นเอง นะเอาจับทางหลักง่ายๆเลยนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้พร้อมที่จะเรียนกายเวทนาจิตธรรมสัญญาสังขารยังท่องจำอะไรไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลการปฏิบัติธรรมไม่ได้น่ากลัวที่จะต้องมานั่งท่องอะไรขนาดนั้นแค่ใช้ตัวความรู้สึกให้เป็นใช้ตัวความรู้สึกเป็นตัวเห็นนะคะเป็นตัวเห็นความรู้สึก ในใจนะคะตัวรู้นั่นแหละใช้มันเข้าไปรู้สึกตัวอารมณ์นะคะ เนี่ยแหละก็รู้หนองอนหนองอนหนอเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ตอนนี้ก็ เสียหน้าหนออายหนอแบบเนี้ยนะสมมุติว่าอายว่ะอายงอนอีกแล้วอะไรเงี้ยอ่ะอายหนออายหนออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อยากแก้ไขหนอ ไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยก็ไม่อยากเป็นหนอเนี่ยนะคะเราตามอารมณ์ความรู้สึกเท่าที่มันจะปรากฏขึ้นชัดเจนในปัจจุบันขณะที่สุดแต่อย่าไล่ล่านะคะเท่าที่ทำได้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเหมือนลูบหัวเด็กเหมือนให้โอกาสตัวรู้ตัวเองนะไม่ใช่แบบเหมือนกับเคี่ยนม้าตีแล้วตีอีกให้ตามให้ทันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเราจะเกิดโทสะแล้วเราจะเกิดการไม่รักไม่อยากปฏิบัติขึ้นมาเพราะรู้สึกเหนื่อยนะคะเพราะรู้สึกเหนื่อยแต่ว่า นะคะช่วงแรกมันอาจจะเป็นนะคะช่วงแรกมันอาจจะเป็นเพราะเราก็เหมือนกับกำลังเมามันกับการแบบกำหนดรู้กำหนดรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วเฮ้ยแบบว่าเร่งรีบหนอเร่งรีบหนอเนี่ยเราก็รีบหนอหนอเข้ามาในใจคือที่พี่มิ้นติดหนอเพราะพี่มิ้นปฏิบัติมาสายนี้นะคะแล้วพี่มิ้น work กับสายนี้นะคะเราก็แค่เรารู้สึกว่ามันแนบดีแนบอาการแล้วมันทำให้เราใจเย็นคำว่าหนอเนี่ยมันทำให้เราใจเย็นแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับอะไรหนออะโกรธหนอก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความโกรธมันยังไงเนี่ยมันอายคำว่าหนอหรือยังไงแล้วคำว่าหนอรู้สึกมันทรงธรรมะดีอะไรเงี้ย <laughs> เรารู้สึกกันนะเราอาจจะแบบมีเหตุปัจจัยกันมาทางนี้ปฏิบัติสายไหนก็ไม่ผิดทั้งนั้นนะคะถ้านำพาตัวรู้ให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาหรือรู้เห็นการเกิดดับของรูปกับนามได้ดังนั้นไม่ผิดนะคะใครอยากจะหนอแบบพี่มิ้นก็ได้นะพี่มิ้นหนอแล้วพี่มิ้นใจเย็นลงแต่ก่อนนี่ ก็ไม่ได้เลยนะคะเราก็เป็นคนใจร้อนมากคนหนึ่งนะคะใจร้อนมากๆคนหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยก็เราทำแบบนี้แล้วดีขึ้นดังนั้นน่ะดูนะดูตัวเองนอยเมื่อไหร่งอนเมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยนะคะหรือว่าไปไปมาๆแบบ เรางอนเราด้อยค่าตัวเองบางทีแล้วนะมันมีว่า เราอยากเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูตัวเองอย่างเงี้ยนะคะดูตัวเองนี่ไม่ใช่แบบนั่งจับผิดตัวเองนะแต่เขาเรียกว่าแกะรอยความรู้สึกแค่นั้นเองนะคะเฮ้ยเราแบบสมมุติว่าเป็นแบบTikToker อะไรเงี้ยนะคะเฮ้ยมีคนชมเราน้อยจังเลยเฮ้ยทำไมวันนี้เราพูดอะไรออกไปแล้วไม่ค่อยมีคนมาแบบ feedback หรือว่ามาแบบมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเลยอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเราต้องการเรียกร้องความสนใจใช่ไหมเนี่ยอย่าเรานอยเพราะเราอยากเรียกร้องความสนใจใช่ไหมอะไรเงี้ยเรานั่งคุยกับตัวเองอะไม่ต้องไปอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดนะคะกล้าหาญหน่อยก็ไปส่งอารมณ์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกว่าลูกหิวแสงนะลูกต้องการ attention ลูกต้องการ มีแบบมีคนสนใจแล้วพอมันไม่ได้สิ่งนั้นมันก็เลยทุกข์อย่างเงี้ยรู้ตัวเองอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้เลิศเลยนะคะในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หรือว่าอะไรอ่ะ หรือว่า อยากเป็นคนสำคัญอยากเป็นที่หนึ่งอยากเด่นอยากเด่นแบบทำไมรู้สึกแบบมันไม่โดดเด่นทำไมรู้สึกมีคนมาเทียบเคียงเนี่ยไอ้พวกอารมณ์พวกเนี้ยเราจะรู้สึกน่าอายเนาะแล้วบางทีเราจะไม่ยอมรับตัวเองนะหรือไม่ก็ไม่รู้ตัวเองหรือไม่ก็รู้แต่รู้หน่อยๆแต่ชอบหนีไม่ยอมรับอะไรแบบเนี้ยคนหนีอารมณ์คนปฏิเสธคนไม่ซื่อตรงกับอารมณ์ตัวเองจริงๆไม่กล้าเผชิญหน้านะคะเพราะว่ามีอัตตาคือนึกว่าตัวเองดีนะคะนึกว่าตัวเองดีนึกว่าไม่ชอบมองข้อแย่ของตัวเองเนี่ยตรงเนี้ยบางทีแล้วมันก็เหมือนกับขังตัวเองไว้ในความมั่นใจอะไรบางอย่างแต่ว่ามันจะทำให้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานมันไม่ก้าวหน้า กับวิปัสสนากรรมฐานคือไม่เลือกอารมณ์นะคะไม่เลือกว่าคุณจะดีหรือไม่ดีคุณดูทั้งดีและไม่ดีเลยนะดังนั้นเนี่ย เผชิญหน่อยนั้นกับรู้ตัวเองว่าเราอยากเด่นนี่เองอ๋อเราอยากเด่นอ๋อเราอยากเป็นที่หนึ่งเราไม่ชอบให้คนมาเหมือนกับมามีอะไรเหมือนเรามาอะไรเงี้ยอ่ะลองดูนะคะลองดูเลยไอ้พวกอารมณ์พวกเนี้ยดูบ่อยๆนะคะดูตอนแรกมันก็หุยมีความเป็นเราขึ้นมาคือเราไม่อยากเป็นมันอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเห็นว่ามันเราเป็นมันแล้วแล้วก็มีตัวอีกเราอีกตัวหนึ่งคือไม่อยากเป็นมันมีวิภวตัณหาเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยแหละเราก็เห็นแล้วอ่ะเมื่อเจอเราที่มีวิภวตัณหาก็กำหนดรู้ไปอ่ะไม่อยากหนอนะคะไม่อยากหนอไม่อยากก็คืออยากตัวหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าอ่ะเราบัญญัติมันว่าไม่อยากก็เอาไม่อยากหนอไม่อยากหนอคำว่าหนอเนี่ยนำพาเราออกนะคะนำพาเราออกจากความเป็นเราเป็นมีจะนำพาเราออกจากความเป็นเราที่เข้าไปมีไปเป็นอ่ะดังนั้นเมื่อหนอและรู้หนอตามความเป็นจริง มันจะเกิดตัวภาวะของสติปัญญาของมหาสติขึ้นมามันจะทำให้ณขณะนั้นนะความเป็นเราได้ถูกกำจัดออกสักกายทิฏฐิกำจัดออกวิจิกิจฉาถูกกำจัดออกศีลพัตตปามากำจัดออกถูกกำจัดออกอย่างเนี้ยนะคะเป็นพระโสดาบันน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะและในที่สุดก็นั่นแหละค่ะเราก็อาจจะถึงเป้าหมายได้ในเนาะในตามสมควรแก่ธรรมนะคะขอฝากช่องพี่มิ้นด้วยนะคะใครชอบเหมือนกับรู้สึกถูกจริตกันในการฟังทำเข้าใจภาษากันอะนะคะแล้วต้องมีบุญสัมพันธ์กันมาเนาะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากอุดหนุนช่องได้นะคะฝากอุดหนุนช่องได้พี่มิ้นก็มีสัมมาอาชีพในการให้บูชาอัญมณีนะคะตรงเนี้ยเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนทำงานให้เทวดาด้วยนะคะเทวดาก็โอเคอนุเคราะห์เราด้วยอนุเคราะห์คือเลี้ยงพี่มินด้วยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยท่านก็มีเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ของท่านค่าครูในการบูชาเนาะส่วนหนึ่งเป็นทรัพย์ของท่านในการ ที่ท่านจะมีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่ใช่ของเสด็จพ่อคนเดียวนะคะแต่ว่าเป็นของหลายๆพระองค์ที่มาเขาเรียกว่าสนับสนุนฐานบารมีนี้ด้วยนะคะมาให้พลังงานกับอัญมณีให้พลังงานก็ให้พลังงานจริงนะคะแต่บูชากันไปเนี่ยพี่มินไม่ค่อยชอบเอาปาฏิหาริย์มาหลอกล่อเพราะว่ามันต้องแล้วแต่บุญสัมพันธ์พี่มินเน้นเสมอเลยมันแล้วแต่บุญสัมพันธ์และเหตุปัจจัยนะคะ ถ้าเกิดคนมาเพราะอยากได้ปาฏิหาริย์เหมือนเขาแต่ไม่มีเหตุปัจจัยเหมือนเขาคนมาด้วยความหวังอะไรเนี่ยก็เสียใจพี่มินไม่อยากให้คนเสียใจแต่ถ้าเกิดคนแบบศึกษาธรรมะของท่านไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ร่วมบุญกับท่านโอเคนะได้ร่วมบุญกับพี่มิ้นโอเคนะอย่างเงี้ยมีความสุขก่อนแล้วค่อยบูชานะคะและจากนั้นสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเองอ่ะมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติมันเป็นพลังงานธรรมชาตินะคะดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเองนะคะ ก็บูชากันได้นะคะแล้วก็น้ำมันปู่ด้วยเนาะใครเป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะเนี่ยทาแบบไหลขับลมดีมากๆเลยแล้วก็ทาก่อนออกกำลังกายเน้นเลยนะเหงื่อออกแบบชุ่มเลยนะคะดีมากๆแบบดีมากๆปวดหัวไมเกรนปวดบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ บรรเทาเบาคลายได้เลยนะคะก็ฝากกันด้วยนะคะในตะกร้ากดติดตามเหมือนกับว่าอุดหนุนกันได้ผ้ายันเสด็จพ่อแบบนี้นะคะมีให้บูชาที่เราที่เดียวนะคะก็ฝากกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ